สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขูสุคนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กะทิ พามาเบิ่งครับ น้อง Lucky นะครับ Lucky ออกมาทงหน้ามือแรกนะครับ แข็งแรงแล้วครับ แข็งแรงแล้ว นะครับแลนหันแล้วครับ ก็สิหนีมาได้แล้วล่ะ <laughs> เฮงๆก็อยู่พูนกินหญ้าอยู่พุ่นนะครับ เฮงๆนี่ผ้าไล่หมานี่แล่นไล่หมาเลยเด้อครับเฮงๆนี่ บ่ย่านหมาเด้ โอ้ยอย่าชนพอที่ละลูก อันนี้ก็คือกันครับ ตกลงสิเป็นหมาหรือสิเป็นงัวนี่หนูนี่ ฮะ สิเป็นหมาหรือเป็นงัวครับ <laughs> ก็ล่าเรื่องตามภาษา งัวหน่อยนะครับ ตามภาษาเด็กหน่อยนะฮะ <laughs> นี่ก็พาเพื่อนมาทุ่งนา เป็นมือแรกครับ เสือกแดงๆนี่ผู้จัดการขอกเพิ่นเอาใส่ให้ครับย่านงัวหน่อยหลงหมู่ว่าซั่นวะ <laughs> หลงย่านมันหลง กับตัวอื่นว่าซั่นวะ <laughs> อันนี้หูดังหูดังนี่ก็เป็นขี้เหี้ยนเนี่ยจังหน่อย แต่ว่าเอาขี้เผิงเบอร์ 28A ท่าให้แล้วล่ะ ครับ เพราะว่ายังบ่ทันได้2 เดือนอยู่ ผมก็บ่ ท่านอยากเอายามาลาดหลังให้เนาะครับเนาะ ยานมันเป็นอันตรายต่องัวหน่อยเนาะครับ เพราะว่าลาดหลังให้มันแล้วนี่มันสิเลียเลยครับ มันก็เลียเนาะเลียกินของมันอยู่ นะครับ ก็เลยบ่ทันได้ลาดให้ครับ เอาขี้เผิงมา ทาให้ก่อนนะครับ ตกลงสิเป็นหมาหรือเป็นงัวครับฮะหนู หนูสิเป็นหมาหรือสิเป็นงัว <laughs> นะครับ เดือนหนึงแล้วครับ เดือนหนึงแล้วนะ เดือนหนึ่งกับอีก2 มื้อ2-3 มื้อนี่แหละเพิ่นเกิดวันที่ 6 ธันวา นะครับ 65มื้อนี้ก็วันที่ 8 วันที่ 8มกรา66นะครับเนาะ 1 เดือนกับอีก 3 วัน นะครับ สีก็เริ่ม ที่เข้มเหเลยสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ